กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุณทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาพูดคุยกับบทความจาก Wizarding World กันกับเรื่องของทางเลือกที่แย่ที่สุดใน Harry Potter ยังจำกันได้ใช่ไหมครับเพื่อนๆที่ครั้งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราได้คุยเรื่องราวของทางเลือกที่ดีที่สุดกันไปแล้วแน่นอนครับว่าในเมื่อมีทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วย่อมต้องมีทางเลือกที่แย่ที่สุดด้วยเช่นกันครับแต่มันจะคืออะไรล่ะวันนี้แหละครับเราจะพาเพื่อนๆไปฟังกัน อันดับที่5สเนปเลือกเส้นทางของศาสตร์มืดว่ากันว่าชีวิตของสเนปนั้นเจ็บปวดและน่าเศร้าเป็นอย่างมากครับเขาทั้งถูกรังแกและทารุณอย่างโหดร้ายยังไม่นับเรื่องความรักที่สิ้นหวังอีกนะครับชีวิตของชายคนนี้นั้นตั้งแต่เริ่มยันจบครับเขามีแต่ความสิ้นหวังท้ายที่สุดแล้วในภายหลังชีวิตของเขานั้นก็ต้องอุทิศชีวิตของเขาเองให้กับลูกชายของสตรีที่ตนเองรักและซ่อนสิ่งที่ดีที่สุดของเขาไว้ในเงามืดและถึงแม้ว่าชีวิตของเจ้าชายเลือดผสมคนนี้จะแสนน่าเศร้าสักเพียงใดแต่ทางเลือกที่เขาจะก้าวเข้าสู่ศาสตร์มืดนั้นก็ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งครับสเนปหมกมุ่นอยู่กับศาสตร์มืดและคำสาปก็จริงที่แรงจูงใจในชีวิตของเขานั้นอาจจะเป็นต้นเหตุของหายนะความคิดของสเนปก็เป็นได้แต่ตัวของเขาเองต่างหากที่คิดว่าตนเองไม่เคยได้รับความรักจากใครหากลองมองดีๆแล้วนะครับลิลลี่คือความรักเพียงหนึ่งเดียวของเขาหากว่าตอนนั้นนะครับสเนปต้องการจะปกป้องความสัมพันธ์นี้เอาไว้จริงๆล่ะก็ผมเชื่อนะครับว่าเขาทำได้ ยิ่งเจมส์เข้าใกล้ลิลลี่มากเท่าไหร่สเนปกับยิ่งถีบตัวออกห่างจากความสัมพันธ์ของเขาและเธอมากเท่านั้นและเลือกผันตัวเองมาทางศาสตร์มืดและนั่นแหละครับทำให้ความสัมพันธ์ของเขาและลิลลี่นั้นต้องจบลงเขากลายเป็นคนที่จมปักอยู่กับศาสตร์มืดและกลายเป็นผู้เสพความตายและนั่นแหละครับคือสิ่งที่เขาพลาดที่สุดในชีวิตของเขาเขาเสียลิลลี่ไปตลอดกาลและจะไม่มีวันได้เธอกลับคืนมาอีกเลย อันดับที่ 4 รอนเลือกที่จะไม่ตามหาฮอครักอีกต่อไปการตัดสินใจของเขาในครั้งนั้นเป็นการตัดสินใจที่งี่เง่าที่สุดเลยครับในชีวิตของเขาเขาทั้งทำลายความรู้สึกของแฮร์รี่และทำลายหัวใจของคนที่ตัวเองกำลังแอบชอบอยู่อย่างเฮอร์ไมโอนี่ไม่เพียงแค่ตอนนั้นนะครับรอนจะเอาความหึงหวงนี่มาครอบงำเขาเขายังเมินเฉยต่อเหตุและผลอีกด้วยครับว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่เขาคิดนั้นมันอาจจะมาจากฮอครักก็เป็นได้แต่เขาไม่สนใจครับและด้วยความดื้อรั้นของเขาในครั้งนั้นนั่นเองครับทำให้รอนตัดสินใจที่จะเลือกเดินออกไปจากกลุ่มแน่นอนครับว่าการจากไปของเขานั้นทำร้ายจิตใจของเพื่อนเขามากๆครับและที่สำคัญเลยนะครับในช่วงที่เขาไม่อยู่นั้นมันเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายขึ้นด้วยในการเดินทางของพวกแฮร์รี่นั้นที่ก็อดริกฮอลโล นากินีได้ลอบทำร้ายพวกแฮร์รี่ครับถ้ารอนอยู่ที่นั่นไม่แน่นะครับว่าไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่อาจจะไม่หักก็ได้ครับหรือเขาอาจจะพยายามไม่ให้พวกแฮร์รี่ไปที่นั่นเลยก็ได้ และนั่นแหละครับจึงเป็นการตัดสินใจที่แย่ที่สุดแต่โชคยังดีนะครับที่รอนมี Deluminator ของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่ทิ้งเอาไว้ให้เขาไม่เช่นนั้นนะครับมันจะกลายเป็นตาบาปของเขาไปตลอดกาล อันดับที่ 3 แฮร์รี่ร่ายคำสาปใส่เดโกมัลฟอย ยังจำคำสาปของเจ้าชายเลือดผสมกันได้ไหมครับคำสาปนั่นแหละครับอันที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ควรนำออกมาจากหนังสือเลยด้วยซ้ำครับแฮร์รี่น่าจะฟังเพื่อนของเขาบ้างน่าจะฟังจินนี่แฮร์รี่ควรจะเลิกเอานิสัยของตนเองเป็นใหญ่และหัดฟังคนรอบข้างของเขาซะบ้างและนั่นเลยครับมันจึงนำไปสู่เหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นครับเซกตัมเซมบราคำสาปนั้นถูกร่ายออกมาใส่เดโกมัลฟอยครับร่างกายของเดโกบาดเจ็บสาหัสอย่างรุนแรงเราอาจจะรู้นะครับว่า2คนนี้เนี่ยไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ครับแต่คนแบบแฮร์รี่ครับแต่เดิมแล้วเนี่ยเขาไม่ควรใช้คำสาปแบบนั้นบางคนอาจจะบอกกับผมว่าก็แฮร์รี่ไม่รู้มันรุนแรงแบบนั้นถ้าเขารู้เขาคงไม่ใช้มันหรอกแต่อย่างที่ผมบอกไปครับเมื่อไม่รู้มันก็ไม่ควรนำออกมาตั้งแต่แรกปกติแล้วนะครับไม่ว่าแฮร์รี่จะต่อสู้กับใครก็จะใช้แต่ Expelliarmus แต่การตัดสินใจใช้คาถาของเขาในตอนนั้นต้องยอมรับเลยนะครับว่าเขาเลือกผิดจริงๆครับและบทเรียนราคาแพงในครั้งนี้ก็ส่งผลกับชีวิตของเขามากเช่นกันครับ อันดับที่ 2 แฮร์รี่ตัดสินใจไปกองปริศนา ยังอยู่กับแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับแต่ในครั้งนี้คือการตัดสินใจที่ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันผิดมหันต์จริงๆครับมีหลายคนบอกกับแฮร์รี่มาโดยตลอดเลยครับว่าให้เขาพยายามสกัดใจให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เปล่าเลยครับถึงแม้ว่าสเนปเองจะพยายามสอนแฮร์รี่มากสักเพียงใดกับการสกัดใจแต่น่าเสียดายครับที่ในวันนั้นเขากลับไม่ทำ มันจึงพาเขาไปสู่การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาแทนที่แฮร์รี่นะครับจะรู้และเข้าใจว่าโวลเดอมอร์สามารถสร้างภาพลวงตาของเขาเพื่อมาหลอกแฮร์รี่ได้โดยการที่โวลเดอมอร์กำลังทำร้ายซีเรียสแบล็กอยู่แต่แฮร์รี่ครับก็ยังไปอยู่ดีด้วยความที่แฮร์รี่ไม่สกัดกั้นใจ โวลเดอมอร์เลยใช้โอกาสนี้เลยครับในการสร้างภาพลวงขึ้นมา ว่าตัวของเขานั้นกำลังทรมานซีเรียสในกองปริศนาอยู่และเมื่อแฮร์รี่เห็นภาพนั้นครับเขาก็ไม่สนใจสิ่งใดต่อไปครับเขาจึงรีบไปกองปริศนาทันทีอันที่จริงแล้วนะครับในแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นเราจะเห็นนะครับว่าแฮร์รี่บอกกับสเนปว่าเขาจับเท้าปุยไปและเราจะเห็นท่าทีที่ไม่สนใจของสเนปนะครับแต่ความเป็นจริงก็คือหลังจากนั้นครับสเนปก็รีบไปติดต่อกองบัญชาการเลยครับแล้วก็พบว่าซีเรียสยังอยู่ปกติดีครับแต่แฮร์รี่ในตอนนี้เขาไปกองปริศนาเรียบร้อยแล้ว ซีเรียสเลยจำเป็นต้องบุกไปที่กองปริศนาเพื่อช่วยลูกชายที่รักของเขาและแล้วโดยเหตุการณ์นี้เองครับการกระทำทั้งหมดของแฮร์รี่ที่ใช้หัวใจมากกว่าความคิดนั้นมันจึงพาเขาไปเจอกับอันตรายไหนจะเพื่อนๆที่พร้อมลุยไปกับเขาและท้ายที่สุดเลยมันก็คือหลุมพรางแฮร์รี่ที่ต้องเผชิญหน้ากับอันตรายก็ต้องเอาตัวรอดครับส่วนเพื่อนๆของเขาทั้งหลายนั้นก็ต้องบาดเจ็บรวมไปถึงพวกภาคีที่ต้องมาช่วยแฮร์รี่ด้วยครับหลายๆคนบาดเจ็บในครั้งนี้และที่สำคัญเลยนะครับชีวิตของซีเรียสแบล็กด้วยกับดักโวลเดอมอร์ที่วางเอาไว้นั้นสมบูรณ์แบบมากครับถึงแม้ว่าโวลเดอมอร์จะไม่ได้ลูกแก้วพยากรณ์ไปแต่การที่ได้ลดกำลังหลักของภาคีไปได้นั้นมันก็คุ้มค่าเช่นกันครับถ้าวันนั้นแฮร์รี่เลือกที่จะฟังคนอื่นซะบ้างเลือกที่จะสกัดกั้นใจไม่ตกหลุมพรางเพื่อนๆของเขานั้นจะไม่ต้องเจอกับอันตรายคนของภาคีจะไม่บาดเจ็บและซีเรียสก็จะไม่ตายนี่คือการตัดสินใจที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของแฮร์รี่พอตเตอร์ครับและมันก็จะเป็นสิ่งที่เขาเสียใจไปตลอดกาล อันดับที่ 1 ลักลอบช่วยลูกชายยังจำเรื่องราวของบาร์ตี้เคาจูเนียร์ได้ไหมครับทำไมเขาถึงออกมาจากอัสคาบันได้รู้ไหมครับนั่นก็เป็นเพราะว่าผู้เป็นพ่อของเขาอย่างบาร์ทิเมียสเคาซีเนียร์ได้ช่วยชีวิตของลูกชายของเขาเอาไว้โดยการแลกชีวิตของแม่เขาไปหลายๆคนนะครับน่าจะกำลังด่าผมกันอยู่ครับว่าเฮ้ย อันดับที่2เนี่ยมันฟังดูน่าจะเป็นไปได้มากกว่านะมันคือสิ่งที่ตัดสินใจพลาดมากที่สุดเลยแต่ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าโปรดฟังผมก่อนครับการที่บาทิเมียสเขานั้นไปเอาลูกชายของเขาออกมาจากอัสคาบันนี่แหละครับมันคือเรื่องที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นมากที่สุดเลยครับว่ากันว่าความรักของพ่อและแม่นั้นมันมีพลังมากแต่หลายๆคนอาจจะกำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมครับว่าการลักลอบนี้เกิดมาได้ยังไงงั้นผมจะขอเล่าแบบคร่าวๆไว้นะครับบาร์ตี้เคาจูเนียร์เนี่ยเป็นลูกชายของบาร์ทิเมียสเคาซีเนียร์ครับเขามีส่วนร่วมรู้เห็นในการทรมานแฟรงค์และอลิสลองบัตทอมพ่อและแม่ของเนวิลนั่นจึงเป็นเหตุครับทำให้ตัวของบาร์ตี้เคาจูเนียร์ถูกส่งไปอัสคาบันเรื่องราวนี้นะครับทำให้พ่อและแม่ของเขาดูแย่มากๆหนักที่สุดเลยก็แม่ของเขาครับเธอกินไม่ได้เธอนอนไม่หลับและเธอก็กำลังจะตายและด้วยความรักที่แม่มีให้กับลูกชายของเขานั้นเธอเลยบอกให้พ่อของเขานั้นพาลูกชายของเธอออกมาโดยแลกกับชีวิตของเธอเธอยอมกินน้ำยาสับปะรดเพื่อปลอมตัวให้ลูกชายของเธอได้ออกมาจากอัสคาบันและตัวของเธอจะยอมอยู่ในอัสคาบันนี้ไปตลอดกาลขอเพียงอย่างเดียวครับขอให้ลูกชายของเธอได้ออกมาใช้ชีวิตอย่างคนปกติและใช่ครับมันสำเร็จครับบาทิเมียสช่วยลูกชายของเขาออกมาได้ส่วนท้ายที่สุดแล้วนะครับผู้เป็นแม่ของบาร์ตี้เคาจูเนียร์นั้นเธอก็ตายในคุกอัสคาบันแทนลูกชายครับร่างของเธอถูกฝังทั้งที่เธอยังคงสภาพลูกชายของเธอเอาไว้อยู่ซึ่งการกระทำในครั้งนั้นนะครับถือเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในโลกเวทมนต์เลยครับพอหลังจากที่บาร์ตี้เคาจูเนียร์ออกมาได้ เขาก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าร่วมกับแผนการคืนชีพโวลเดอมอร์ลักพาตัวแมดอายและสวมรอยแทนแมดอายเพื่อกลายเป็นอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดและคอยทำทุกอย่างเพื่อให้แฮร์รี่ไปสู่กุญแจนำทางเพื่อให้แฮร์รี่คืนชีพโวลเดอมอร์ได้อีกครั้งหนึ่งใช่ครับสุดท้ายบัตตี้เขาจูเนียร์ที่ออกมาได้นั้นเขาก็ทำการปลิดชีพพ่อของตนเองซะและนี่แหละครับถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดของบาร์ทิเมียสไม่เพียงแค่ทำให้ตัวเองต้องตายแต่เขายังทำให้ภรรยาที่เป็นที่รักของตนเองต้องตายฟรี และแน่นอนครับทำให้โวลเดอมอร์กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของบทความนี้และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าในแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นการตัดสินใจที่แย่ที่สุดคืออะไรมาคุยกันหน่อยครับแต่ยังไงเลยก็ตามนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ